ความยากของถ่ายหนอนบนกิ่งไม้ก็อย่างเงี้ยแหละครับ มือต้องนิ่ง หรือไม่ก็ต้องใช้ขาตั้ง
ทำเป็นหลังคามันเพื่ออะไรพี่
มือไม่นิ่งครับ จะได้ไหม เนี่ย
ดอกไม้ดอกเดียวนะฮะ จะได้ไหมเนี่ย โอ้โห เบื้องหลังการเซตนี่คนละเรื่องเลยเนาะพี่เนาะ
คนละเรื่อง ประมาณนี้นะครับ
โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน ถ้าทุกคนได้ดูคลิปตอนนี้นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาถ่ายมาโครกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราถ่ายไปครั้งหนึ่งแล้วเนาะ เป็น อี พี แรก ซึ่งตอนนั้นนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบของการใช้กล้องแล้วก็ใช้แฟลช
ไอ้ตัวนี้ทำเอง อ่า
แต่วันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมาดูตอนนี้นะ อี พี นี้เราจะไม่ใช้แฟลชนะครับ แต่เราจะใช้ตัวนี้ครับเพื่อนๆ หน้าตามันสวยนะเพื่อนๆดูดิ นี่ วันนี้เราจะใช้ไฟตัวนี้ครับในการถ่ายมาโคร ไปดูนะครับว่าภาพจะออกมาสวยแค่ไหน ตามไปเลยครับ
อ่ะครับผมสวัสดีครับอ่ารอบที่แล้วของผมมันจะเป็นกล้อง
ครับ
Canon
อือฮึ
อี โอ เอส อาร์ เนาะ แต่วันนี้นะครับผมมันผมจะมากับอ่า Sony เอ เจ็ดสาม แล้วก็เลนส์ตัวเดิมครับ สิบแปด ห้าห้า ของ Canon เนาะเลนส์ Modify อ่าแต่วันนี้เราจะมาถ่ายมาโครแบบที่ไม่ใช้แฟลชนะครับสำหรับคนที่ไม่มีแฟลชเนาะ
นะฮะ ครับ
อ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมีไฟก็จะมีไฟตัวนี้ นี่
นี่
อันนี้ไม่ใช่กระติกน้ำนะครับ ไฟครับ
<laughs> โอ้ยแต่มันแต่มันเจ๋งมากเลยนะ
ไฟ ไฟนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู น่านี่ครับไฟ ไฟอีกตัวนึงที่จะต้องใช้ ตัวนี้นะครับไว้สำหรับเบ้าแสงแล้วไม่ให้แสงมันแข็งเผื่อจำเป็นต้องใช้ อุปกรณ์ง่ายๆที่บ้านครับเนี่ยครับเผื่อจำเป็นต้องใช้
นี่อะไรพี่
ไหนอันนี้เผื่อไว้กรองแสงครับอย่างเงี้ยให้มันดูแบบแสงนวลๆอันนี้ไฟฉายครับ
อ๋อให้แสงมันมันไม่แข็งเกินไป
แล้วก็
ไฟฉาย
นี่ ก็คือไฟเหมือนกัน
อ๋อ
อ่าที่เป็นไฟผมเอามาหมดอะ ขนมาหมดอะครับตอนนี้ก็หลอดไฟแต่เป็น แบบ ยู เอส บี เนาะ แบบสองอันนี่
อ๋อ
double double
อันไหนที่มันมีแสงสว่างเอามาหมดเลย
เอามาหมด
<laughs> โอเค
ยกเว้นเทียน
โอเค
<laughs> อ๋อที่สำคัญ นี่ครับ ฟอยล์ตัวนี้เอามาทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูดีกว่า
อ่าฮะ เนาะ
แล้วก็ตะเกียบครับผมผมได้แรงบันดาลใจมาจาก
ครับ
เดี๋ยวแป๊บนะผมขอเปิดดูชื่อเขาก่อนผมกลัวอ่านชื่อเขาผิดเขาเป็นยูทูบเบอร์นะที่ถ่ายมาโครเดนิเอลโอครอย ผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะลองมาลองทำตามดู ผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
เอาแถวนี้เลยพี่
อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะมาถ่ายดอกกันนี่ครับดอกเล็กๆนี่เห็นไหมครับ
อ่ะเอาตรงนี้เลยเหรอ อ่ะโอเค โอเค ตรงไหน ดอกนี้ใช่ไหม
นี่นี่นี่ดอกนี้ เดี๋ยวเราจะมาเซตไฟถ่ายกันนะครับ
ข้างหลังนะครับ พี่เชษนะครับกำลัง เซตกล้องอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอากล้องตัวนี้เนี่ยไปวางแทรกข้างหน้าดูนะครับ เนาะ มันจะได้มุมแบบไหนนะครับ ตรงนี้เป็น GoPro นะครับ โอ้ ตัวแปดแล้วครับ ตัวนี้นานละ
อืมดูนี่ นี่
เฮ้ย มาแล้วเพื่อน ดูดูดู ภาพที่ออกมากับเบื้องหลังการเซตนี่คนละเรื่องเลยเนาะพี่เนาะ
คนละเรื่อง
<laughs> อันนี้มันเหมือนเราทำเป็นหลังคามันเพื่ออะไรพี่ มันแบบจะสะท้อนแสงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เหมือนคล้ายๆตัวรีเฟก
โอ้โห เพื่อนๆ แค่ดอกไม้ดอกเดียวนะฮะ มีหลังคาด้วยผมเรียกหลังคานะ ผมเรียกไม่ถูก มีไฟประมาณสี่ดวงอะ เหมือนกันทดลองวิทยาศาสตร์อะไรสักอย่างหนึ่งเนาะพี่เนาะ
นี่ครับ ฟอยล์ ผมเอาไว้นี่นะครับยิงแสงเนาะแสงมันจะขึ้นไปสะท้อนฟอยล์ขึ้นไปสะท้อนฟอยล์แล้วก็ส่องลงมาที่ตัวดอก นะครับ
อืม
ประมาณนี้นะครับ ประโยชน์ของฟอยล์อีกอย่างหนึ่งก็คือการสร้าง bokeh bokeh ปลอม bokeh หลอกเนาะอยู่ข้างหลังดอกไม้นะครับเห็นไหมครับ น่าจะเป็น bokeh ที่ได้จากอ่าฟอยล์
พี่พี่แมงมุมไม่ได้ไหม
การเซตไฟถ่ายต้องอยู่นิ่งๆครับ
เนี่ยเนี่ยแต่มันอยู่นิ่งนะ มันเป็นลูกมันอะที่ยังอุ๊ย
เอ้าไปเสร็จแล้วเห็นไหม
อะไรอะ
นี่นี่ เต่าทองหรือตัวอะไรเนี่ย
พี่แล้วมันจะมันจะนี่ไง มันมันจะบินไง
ลองดูครับ ลองดูครับตัวนี้
จริงเหรอ
มือไม่นิ่งครับ ลองดู จะได้ไหม
เข้า
พอได้อยู่ไหม
พอได้แต่แต่เหมือนโฟกัสไม่มันมันไม่โดนเออ
อ่าโฟกัสไม่เข้ามันไม่คมนี่แหละครับเหตุผลที่
อือ
การที่ไม่ใช้แฟลชมันก็จะเป็นแบบนี้มือต้องนิ่ง
อือ อือ
หรือไม่ก็ต้องใช้ขาตั้ง
อืม
แต่เผอิญวันนี้ขาตั้งมันใหญ่ไปเนาะมันไม่สามารถมาถ่ายมุมต่ำๆอย่างนี้ได้แถวนี้ก็จะเป็น
ใช่
สวนของบุคลากรเนาะซึ่งผู้บริหารของมหาวิทยาลัยนอร์ทเชียงใหม่เขาได้จัดสรรมาให้บุคลากร หากิจกรรมทำกันนะครับก็คือจะทำเป็นสวนเกษตร เป็นผักปลอดสารพิษนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนี่ครับผู้ร่วมโครงการก็คนนี้ครับ
อันนี้ก็ใส่ macro เหมือนกันใช่ไหมพี่อันนี้เลนส์อะไรครับ โอ
หกสิบมาโคร้ครับ
นี่นี่เป็นเลนส์ auto ครับเป็นเลนส์ auto คือ ไม่ต้องลำบากเนาะ
ใช่
กดแบบโฟกัสแบบถ่ายได้เลย
ใช่ ตอนนี้ผมเห็นหนอนหนอนที่ต้นมะกรูดนะครับต้นมะกรูด ต้นมะกรูดนี่ก็เป็นคุณสงวนนะครับเป็นคนปลูก ตอนนี้หนอนกินเหลือแต่ก้านแล้วครับตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวเราไปถ่ายหนอนกันครับผม
ไม่พี่แต่ประเด็นพี่จะจะเข้าไปข้างในเลยเหรอ
เข้าไปเลยครับมาเลยครับ
โอ้โห
ตามมาเลยครับ
แล้วโซนี่ตกน้ำนะผมบอกเลย
อันนี้คือหนอนนะครับหนอนที่ผมจะถ่ายนะครับตัวนี้นะครับอ่ะความยากของถ่ายหนอนบนกิ่งไม้ก็อย่างเงี้ยนะครับ มันสูงครับการเซตไฟก็ลำบากละ เดี๋ยวลอง modify ดูครับพอเซตเรียบร้อยหายแซบ
หาย
<laughs> ไม่มีคนมาถือไฟให้ครับ
จริงจังมากผมบอกแล้วว่าอย่าไปถ่ายใกล้น้ำมันยากที่อื่นมีตั้งเยอะไม่ถ่ายชอบท่ายากๆใช่ไหมพี่
ใช่
<laughs> ครับ
ง่ายๆเราไม่ทำ เราจะทำแต่ยากๆและผลลัพธ์ที่ได้ออกมามันก็ไม่ดี
ได้ยินเลยนะ
<laughs> ต้องหาหลักมั่นๆครับ นี่ครับคือหนอน
เฮ้ยฝนตก
นะ
ฝนตก
โอเคครับรอบที่แล้วก็ฝนตกนะครับ รอบนี้มาอีกแล้ว
ฝนตกฝนมาแล้ว สี่สิบนาที <laughs> เอาละครับตากล้องตากล้องนั่งนานเกินโอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่เราไปถ่ายแต่ละจุดมาแล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะลองหาอุปกรณ์อะไรพวกนี้ครับลองเซตถ่ายบ้าง
นี่
โอเค
เราจะเอามาถ่ายโอเค
อ่ะ โอเคครับเพื่อนๆเนาะหลังจากที่ผมดูแอบดูพี่ข้างหลังเมื่อกี้นะครับการใช้แฟลชกับการใช้ไฟ แบบนี้เห็นได้ชัดเลยพี่แตกต่างกันยังไงพี่คิดว่า
คือเราจะมาเสียเวลากับการจัดพ็อปเนาะเขาเรียกว่าจัดไฟ
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
เยอะกว่าการใช้แฟลช
ยุ่งยากกว่า
ยุ่งยากกว่าใช้เวลานานกว่ากว่าจะได้แต่ละรูปนี้นานความคมความชัดของภาพหายไปใช่
อ่ะ ครับ แต่ว่าข้อดีของการใช้ไฟแบบนี้ก็คือเราสามารถ ดีไซน์ทิศทางของแสง
ใช่
ดีไซน์ bokeh ได้แต่คุณต้องแลกมากับเขาเรียกว่าเวลาในการจัดเซตไฟ
ใช่ ใช่
แต่แฟลชนี้ก็คือขอให้นิ่ง แล้วก็แฟลชยิงไปโชะก็คือได้ภาพที่คมแน่นอน
ใช่คมแน่นอน แต่วันนี้เรามาทำให้เห็นแล้วนะครับว่ามัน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 ก็เป็น อีก ความสนุกอีกอย่างหนึ่งดีกว่า
อ่าโอเคครับผมเหงื่อท่วมเลยตอนนี้
เนาะ ใช่มันทำมันมันมันคือมันคือความคิดสร้างสรรค์เนาะที่เราจะนำเสนอยังไงเนาะซึ่ง
อือฮึ
อ่าถ้าถามผมให้ผมเลือกระหว่างถ่ายแฟลชกับถ่ายแบบนี้ผมขอเลือกแฟลชดีกว่าครับ
<laughs> โอเค
<laughs> แบบ อี พี หนึ่งดีกว่า
แล้วมันจะมีโอกาสที่เป็นพี่มีซื้อถอย macro auto มาสักตัวมีไหม
อันนี้ต้องดูงบ <laughs>
<laughs> รูปที่ได้มานะครับก็ถือว่าเป็นที่พึงพอใจนะครับในการทดลองทำตาม แรงบันดาลใจที่เราเคยไปเห็นคลิปมาก่อนหน้านี้เนาะมาลองทำครั้งนี้ก็คือถือว่าก็ถือว่าโอเคครับเพื่อนๆครับและพื้นที่ข้างหลังนะครับที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะครับ อี พี นี้เราถ่ายที่มหาวิทยาลัยนอร์ทเชียงใหม่นะครับต้องขอบคุณมหาลัยนะครับที่ให้เราเข้ามาใช้พื้นที่ในวันนี้นะครับผม โดยรวมก็จะเน้นธรรมชาติครับมหาลัยพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับสำหรับใครนะครับขอฝากนิดนึงถ้าอยากจะเข้ามาศึกษาหรือหาที่ศึกษาอยู่ไม่ว่าจะเป็นระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะครับก็ลองติดต่อเข้ามาที่มหาวิทยาลัยนอร์ทเชียงใหม่ได้นะครับโอเคสำหรับ อี พี นี้การถ่ายมาโครโดยการจัดแสงนะครับวันนี้ก็ได้มาทดลองให้เพื่อนๆดูแล้วถือว่าเป็นที่พึงพอใจทั้งผมแล้วก็พี่ตากล้องพี่เชษฐ์อีกคนหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามกัน อี พี หน้าครับเดี๋ยวหาเรื่องมาถ่ายมาโครในแบบไหนลองดูสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ